สวัสดีครับ นี่พามาดูบรรยากาศยามเย็นของโรงงานดัชมิล เพิ่งมาถึงครับ นี่น้ำเชื่อม นี่พี่น้องรถนม วันนี้ทำอะไรกันเนาะ ทำไมไม่เข้า สาม สี่ ห้า โอ้โห เพียบเลย คันนี้พัฒนานิคม คันข้างหน้านี่ด่วนนมดิบนครปฐมครับ นู่น ชัยปราการเชียงใหม่สองคัน โอ้ เราไม่เข้ากันครับ โรงงานใหญ่โตมโหฬาร แดงแสงก็มี เพิ่งมาถึงครับ ครับ ระหว่างรอเข้าโรงงาน เราจะมากินข้าวครับ อาหารยอดฮิต หากินได้ง่ายๆ หากินได้ง่ายๆ ทั่วไป เซเว่นอีเลฟเว่น กะเพราไก่ไข่ดาว เปิดไงล่ะ ไม่ได้เอาไม้จับโทรศัพท์มาด้วย กินกับ เดี๋ยวรอเข้าโรงงาน ผมว่าน่าจะดึกแน่เลยวันนี้ ปกติมาไม่เคยเห็นจอดขนาดนี้นะข้างนอกเนี่ย วันนี้เป็นไงจอดเยอะจัง ไปดูกันเนาะ กินเข้าไปข้างในแล้วก็อย่าหวังว่าจะได้ออกมาถ้าไม่โหลดนมเสร็จ ต้องกินข้าวก่อน กินง่ายๆ ครับ ผมว่าแซ่บกว่าผัดกะเพราอาหารตามสั่งอีกอะ แต่มันได้น้อย น้ำก็มีนี่กาแฟก็มี นี่ กาแฟก็เพียบเลย กินหมดนะครับคนเดียวเลย3กระป๋อง นี่แหละครับชีวิต รถบรรทุก ออกจากบ้าน 11 โมง มาถึง เกือบ1 ทุ่ม ใกล้จะมืดแล้วครับ เนี่ย ไอเราว่าเรามาแค่ 300-400 โลนี่ชัยปราการนี่ ขาเดียวเกือบ1,000 โล เชียงใหม่นะครับเนี่ย แล้วเหนื่อยแทนเขา ส่วนอันนี้ ไม่กี่โลดอกนี่นครปฐมอยู่ใกล้ๆนี่ เอาเปรียบเขา ให้มาที่หลังก็ได้แล้ว อยู่ใกล้ๆนี่ ให้รถสายไกลเข้ามาก่อนก็ นี่ครับบรรยากาศโรงงาน ใหญ่ครับใหญ่ สุดลงเลยลูกตา เดี๋ยวเราก็เข้าไปข้างในครับวิ่งออกวิ่งเนี่ยวิ่งข้างซอกตึกนี่แหละ เข้าไป แลบนม แล้วก็ รอโหลด ใช้เวลาครับเดี๋ยวออกมาจะถ่ายดูอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วครับ วันนี้โหลดเสร็จ ตี 2:20 ออกมา จากโรงงานประมาณตี 2:20 ตอนนี้เกือบตี 3แล้วครับ แต่นอนไป2 ชั่วโมง เห็นรถจอด หลายๆนี่ก็ ว่าแล้วมันจะช้านะ มาดู เมืองหลวงครับยามค่ำคืน กลางคืนกับกลางวันนี่คนละเรื่องครับ ที่อยู่ ตรงไหน แถวศาลายา นี่ม.มหิดล ครับ บางวันก็ไว บางวันก็ ช้า เอาอะไรแน่นอนไม่ได้นะครับ นี่ เพื่อนๆเรา จอดนอนกันเป็นแถวเลย จอดนอนกันข้างทาง ผมก็จะไปนอน นั่นแหละแถววังน้อยแล้วครับ สัก น่าจะตี 4นะครับจะถึง สักนิดสักหน่อยก็ ไปต่อครับ ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวพาชมเมืองหลวง ยามค่ำคืนครับ ครับ ตอนนี้อยู่ถนนกาญจนาภิเษก ช่วงบางใหญ่ กลางคืนโล่งมากนะ กาญจนาภิเษก กลางวันนี่ รถเต็มเลยพี่น้อง ตี 3แล้วครับ จะสั่นสั่นนะ ไม่ได้เอาไม้ จับกล้องมา เด็กก่อสร้างเลย ทั้งวัน ทางด่วนครับ กำลังก่อสร้าง ห้างเซ็นทรัล เซ็นทรัลเวสเกต กลางคืนเงียบกริบ บางบัวทอง บางปะอิน ตรง สถานีรถไฟฟ้า วิ่งอยู่ข้างบน